เด้เออเอ้ยแต่เมียฉันพาไปไหนอายเขาจังวันนั้นไปเที่ยวห้างไปซื้อของใช้ซื้อของเยอะแยะตั้งหลายอย่างแล้วก็เอามาวางข้างรถไว้
อ๋อมาตั้งไว้ข้างรถวางไว้ข้างรถ
เออ ข้างรถไว้
ไว้
จะขนของนะขึ้นรถพอดีไอ้เด็กรับรถเขาอยากจะช่วยขนให้
อืม
ถามเมียฉันด้วยความหวังดีว่าของคุณพี่มีขนเยอะไหม เมียฉันบอกถามผัวฉันดูสิ โอ้โหเมียฉันบอกถามผัวฉันดูสิแกมาถามฉันอย่างนี้นะฉันอายว่ะ
โอ้ป้าแต่เมียแกนี่เมียฉันไปไหนด้วยกันฉันก็อาย
เออเหรอ
วันนั้นไปซื้อพลาสเตอร์มาแปะแผ่ด้วยกันพอซื้อเสร็จมันก็หันไปถามคนขาย
เออว่าไง
บอกแปะก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เมียเขาเมียเขา
เฮ้ยเนี่ยรอบคอบบอกแปะก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
เออ
แกเชื่อไหมฉันน่ะอายอาย
เออ
ไปถามเขาได้ปัญญาอ่อน เขาก็แปะก่อนนอนที่มันไม่รู้หรือไง
แต่คนนอน
อ๋อพัดได้แปะก่อนนอน
ทีหลังบอกมัน เออ
โอ้ยโง่โง่เนาะ
เอ
ไม่แกโง่เนาะ
อ
แกแปะก่อนนอนพูดถึงเรื่องเมียฉันก็เบื่อเมียนิสัยเดียเดียเสียที่ปากร้าย
ดีเลย
นี่ดีไม่ร้องเดีย
เอาก็มันเมียมาแล้วมันจะดีได้ยังไงเรา
เบื่อเมียก็สิ้นดีอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเหรอพูดถึงเรื่องเมียก็เบื่อสิ้นดี
เออ
นิสัยดีดีเสียที่ปากร้ายเมื่อวานซืนไปยืนด่าแท็กซี่ไอ้หน้าโน่นไอ้หน้านี่ด่าเสียหาย
เอา
ด่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ไปด่าโอ้ยนี่ ไปด่าแท็กซี่ไอ้หน้าโน่นหน้านี่ แล้วแท็กซี่แล้วมันไม่ตบเอาหรือไง
อ๋อไม่มีใครตบเมียผมหรอกครับ
ทำไม
เพราะไม่มีคนขับมีแต่แท็กซี่ไง ไม่มีเลย
โอ้ยนี่
มีแต่แท็กซี่จริงเหรอ
ถ้าเมียใครปากร้ายนี่อย่าไปกลัวมันเฮ้ยแกเอาอย่างฉันที่ว่าไอ้เพื่อนชาย
เอาไงอะ
วันนั้นฉันเมาเข้าบ้านมา
โอ้โห
ฉันเลยชิงด่าตั้งแต่หัวกระไดเลย
โอ้ยใจถึงอะ
สุดยอดสุดยอด
ใจถึง
เออตรงนี้
ชิงด่า
ตั้งแต่หัวกระได
ตั้งแต่หัวบันได
บอกเฮ้ยยายสมทำไมไม่เปิดประตู
เรียกชื่อเลย
เออเรียกชื่อ บอกเฮ้ยยายสมทำไมไม่เปิดประตู
ตรงนั้น
นี่มึงก็รู้ว่ากูโมโหร้าย
นะ ถูกแล้วตวาดป่าตวาดป่า
เออ เออ ยังไม่มาทำหน้าที่เมีย
สุดยอด
เบี้ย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 โดนจนได้
โดนก็จนได้ถ้าเมียแกว่ายังไงแล้วที่แกด่าอย่างนั้น
เออ เฮ้ยมันไม่อยู่บ้านนะฉันถึงด่าได้
เอ้าเมียแกไปไหนทำไมแกจึงรู้
ก็รองเท้ามันไม่อยู่ถึงได้รู้ว่ามันไป
สังเกตที่รองเท้า
มันไม่อยู่ทีไรฉันเนี่ยใจกล้าถ้ามันอยู่ฉันจะด่ามันทำไม เอชา เอชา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 หน่อยแม่
โอ้
นิทาเมียกัน
วันนี้อร่อยเหาะอร่อยเหาะ
อ่า ครับฮะ
แม่อร่อยเหาะ
อร่อยเหาะอร่อยเหาะ
อ๋อจ้ะ
มันแหมรสชาติของสามีภรรยาฟังเมื่อไหร่มันก็
ครับ
อ่
เมื่อนั้นนะครับ
ไม่เบื่อเพราะว่า
า
สนุกสนาน
มันเป็นเรื่องชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยว่า
นี่
แต่ยังไงก็ต้องอยู่กันนะ
ต้องอยู่กันต้องรักกันให้ได้ต้องรักกันให้ได้
ต้องอยู่ต้องรักกัน เออต้องรักกันให้ได้
เรารักกันแล้วนึกถึงวันแรกว่าเราคิดถึงเขาแค่ไหน
อ่า ครับอ่า
ใช่ไหมกว่าจะไปหาเขากว่าจะได้เขามาเนี่ยนะผมเนี่ยนะเมื่อก่อนจะได้เมียนะเอารูปมาดูนะรูปขอให้รูปมาบันภาวนาในใจขอให้ได้เป็นตัวขอให้รูปนี้ออกมาเป็นตัวจริงที่เถิดขอให้เป็นตัวจริงที่เถิดจะได้มานอนอยู่ใกล้ๆจะได้คลอเคลียเป็นผัวเมียกัน
เออลูก เออภาวนา
แต่พอได้กันแล้วมีลูกแล้วนะครับผมยังมีรูปบานเก่าอยู่และทุกคืนเนี่ยก่อนนอนเนี่ยนะผมยังเอามาดูและอาทิตย์นึกในใจว่าเออเมื่อไหร่เนาะเราก็มองเขาเมื่อไหร่เนาะตัวจริงถึงจะกลับมาอยู่ในรูปอย่างไร
เอามาดู เห็นท่านผู้ชมได้หัวเราะเห็นท่านผู้ชมได้มีรอยยิ้มอย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วครับวันนี้คุณพระช่วยต้องติดตามกันใหม่
ครับ